สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปทำนายราศีประจำเดือน เดือนมกราคม 2568 นะคะ วันที่ 1 ถึง 31 เริ่มกันจากราศีมังกร ดูตามโหราศาสตร์ไทยนะ ดูได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนานะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ เรามาเริ่มกันเลยนะ การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม ฉะนั้นให้ใช้ วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ ไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัว ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นดูไปเป็นแนวทาง ดูไปเป็นไกด์ไลน์นะคะ ขอเริ่มเลยนะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ เจ็ดดาบในตอนนี้มีการ ลังเลอะไรอยู่หรือเปล่า เจ็ดดาบขอดูหน่อยนะคะ ราชินีถือไม้เท้าจะเด่นไปในเรื่องของการงานอะ ความคิด 10ไม้เท้า Temperance 5ดาบ โอเค ในช่วงที่ผ่านมาในปี 2567 นี้นะคะ ในปี 2567 คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเลยนะคะ เหมือนกับสถานการณ์ในชีวิตอะ ชาวราศีมังกรเนี่ยจะเป็นคนที่ทำอะไรตาม แบบแผน จะเป็นคนที่ จะเป็นหนึ่งในราศีที่มีความ อดทนอะค่อนข้างที่จะสูงนะ แล้วก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าชอบในเรื่องของความ เป็นระเบียบ แล้วก็ ทุกอย่างที่ทำอยู่อะค่ะ คุณจะไม่ค่อยวอกแวก แต่ในปี 2567 ที่ผ่านมาเหมือนมีหลายสิ่งหลายอย่างให้คุณต้องคอยพลิกแพลงสถานการณ์ตามหน้างาน บางคนในปีที่ผ่านมาถูกหักหลัง ถูกโกง หรือ มีเรื่องทะเลาะเหตุวิวาทจากคนรอบข้าง หรือคนรอบข้างเอาปัญหามาให้แบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ บางคนก็ทำงาน เกี่ยวกับอะไรที่มีการแข่งขันค่อนข้างที่จะสูงมากๆ มีการ ถูกหลอกถูกโกง หรือว่ามีศัตรูในที่ทำงานแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ แบบว่า เขาเรียกว่า ไว้ใจใครไม่ค่อยได้ ทีนี้ในตัวของคุณเนี่ย 7 ดาบเป็นในเรื่องของการลังเล ถึงได้ถามว่าตัวคุณมีการคิดที่จะทำริเริ่มทำอะไรใหม่หรือเปล่า หรือแม้กระทั่ง ในเรื่องของ การเลือกเส้นทางชีวิต แต่ว่าพอจะไปก็ไปได้ไม่สุดเหมือน ห่วงอะ ยังมีห่วงในที่นี้หมายถึงว่าไพ่10ไม้เท้าอาจจะเป็นในเรื่องของ ภาระหน้าที่ที่คุณจะต้องรับผิดชอบอยู่นะคะ ไพ่10ไม้เท้าเป็นไพ่แห่งการแบก ไม่แน่ใจว่าตัวคุณเนี่ยได้แบกอะไรไว้ บางทีแล้วอาจจะเป็นในเรื่องของหนี้สินหรือ บางทีเป็นในเรื่องของ การแบกรับ ครอบครัว การดูแลครอบครัวเป็นเสาหลักของครอบครัวแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ สิ่งที่คุณรับผิดชอบอยู่อะ บางทีมันหนักมากนะ มันแบบว่าบางทีคุณแบกไว้เกินกำลังของตัวเองซะด้วยซ้ำ ทีนี้เรามาดูกันว่า แล้ว ชาวราศีมังกรในเดือนมกราคม 2568 คุณจะเป็นยังไงบ้างคะ ชาวราศีลัคนามังกร 9ดาบให้ระวังในเรื่องของ ความเครียดนะ เดี๋ยวขอดู9ดาบหน่อยคืออะไร เป็นความเครียดในเรื่องของการเริ่มอะ การเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ที่คุณ หนึ่งไม้เท้ามันเป็นการเริ่มที่คุณอาจจะ ยังไม่เคยลองทำ เป็นสิ่งใหม่ๆ เป็นงานใหม่ เดี๋ยวนะคะ ขอดูก่อน The Hangman การจำกัดศักยภาพตัวเองเหรอ Chariot The Hermit 4ดาบ โอเค ในช่วงเดือนมกราคมอ่ะ จะบอกว่ายังไงดี ตัวคุณน่าจะ ชาวราศีมังกรบางทีจะเป็นการคุ้นเคยชินในสิ่งเดิมๆด้วยก็ได้ บางทีแล้วอะค่ะ การเริ่มอะไรใหม่ๆอะ ไม่ได้น่าวิตกกังวลเท่ากับ การที่คุณไม่เชื่อว่าตัวเองทำได้ บางสิ่งบางอย่างไม่ว่าเกือบทุกอย่างเลย ไม่ว่าคุณจะเริ่มทำอะไร ขอให้ค่อยๆลงมือทำ ชาวราศีมังกรเนี่ย หรือลัคนามังกรนะคะ ความสำเร็จ ในตัวของคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้มาในชั่วข้ามคืน แต่จะมาจากการ ลงทุนลงแรงทำเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆแล้วที่บอกว่าอย่าบอกใครเพราะ บางที ชาวมังกรเนี่ยต้องฟังเสียงเล็กๆภายในใจของตัวเอง ไม่ใช่ฟังเสียงของรอบข้างนะคะ บางทีรอบข้างเขาใช้ความคิดที่เขามองตัวเอง ตัดสิน แล้วบางทีอ่ะคุณจะออกแนวแบบไขว้เขวได้ง่าย ไพ่ The Hangman นะคะ บางทีในเรื่องของ การที่คุณมีฝันที่ยิ่งใหญ่ มันไม่ได้หมายถึงว่า คุณจะไม่ประสบความสำเร็จ เห็นไพ่ Chariot ไหม ไพ่ Chariot หมายถึงว่าในช่วงแรกคุณจะเหนื่อย คือจะบอกว่าเหนื่อยเลยอะค่ะ แต่ว่า คุณจะไม่รู้สึกผิดกับเส้นทางที่คุณได้เลือก นะคะ ไพ่อะบางที ไพ่ The Hermit 4ดาบออกมาเหมือนบอกคุณเหมือนกันว่าในสิ่งที่คุณเลือกเนี่ย ถ้าเกิดเป็นสิ่งที่ คุณรู้อยู่แล้ว คุณพอมีความรู้พื้นฐาน คุณพอ มีความชำนาญในการทำอะนะคะ ในการ สมมุติว่าคุณจะค้าขายออนไลน์ โอเค อาจจะมีการเริ่มดูตลาด เริ่มดู เดี๋ยวนี้ขายอะไร หรือ ให้เริ่มจากเล็กๆน้อยๆ ห้ามทำอะไรเกินตัวเด็ดขาด ให้ทำในสิ่งที่คุณรู้ ไม่รู้ว่าคุณกำลังจะตัดสินใจทำอะไรอะนะคะ แต่ถ้ายังไม่รู้เนี่ย อย่าพึ่ง นะคะ บางคนอาจที่มาดูดวงส่วนตัว ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร บางที The Hangman กับ The Hermit เนี่ย ออกมาบอกว่า ลองอยู่กับตัวเองก่อน ลองอยู่กับตัวเอง ลอง เอ้ย เราชอบทำอะไร สิ่งนั้นน่ะ จะเป็นไอเดีย ความคิดให้กับคุณในการต่อยอดได้ แล้วก็ ห้ามสิ่งหนึ่งที่ไพ่เตือนคุณคือ อย่าเห็นว่าคนอื่นทำได้ แล้วรวย แล้วประสบความสำเร็จ แต่สิ่งนั้นคุณไม่ได้มีความชำนาญ นึกออกนะคะ แต่ถามว่าบางที The Hermit ออกมาเนี่ย เป็นในเรื่องของพรแสวงด้วย การหาความรู้ ให้แน่น ให้แน่นพอที่ตัวคุณจะลงสนาม พอนึกออกใช่ไหมคะ ไพ่สี่ดาบเนี่ย บางทีแล้วอะค่ะ ด้วยยุคสมัยเนี้ย โซเชียลหรืออะไรก็แล้วแต่ มันพาเราพลังงานฟุ้งอะ พลังงานฟุ้งหมายถึงว่า เราไปจดจ่อที่คนอื่น และเราอะจะสูญเสียพลังงานของตัวเองอะ โดยที่แบบบางทีเรานั่งอยู่อย่างเงี้ย แต่เราเหนื่อยอะ ไพ่อยากให้คุณ ลองทำ Social Detox บ้างนะคะ จะมีการเริ่มนะ ดูไพ่หนึ่งไม้เท้าหน่อย เป็นการเริ่ม ยังไง ไพ่หนึ่งไม้เท้าอะจะเป็นในเรื่องของ ห้ามลงทุนแบบหมดหน้าตัก คือบางทีให้ระวังในเรื่องของความลุ่มหลงสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนคุณละเลยสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันก่อนด้วยอะค่ะ ไพ่เดวิลให้ระวังมากๆในเรื่องของ มิจฉาชีพด้วยก็ได้ หรือการถูกหลอกให้ลงทุนด้วยก็ได้นะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าแล้วคุณควรจะเริ่มอะไรดี ถ้าไพ่เดวิลออกมาเนี่ย บางทีไพ่เดวิลก็ไม่ใช่ไพ่ที่ไม่ดีเสมอไป เป็นไพ่ที่ คุณถ้าเกิดจะเริ่มอะไรดี เดือนมกราเนี่ยค่ะ ให้เริ่มในสิ่งที่คุณสนใจ คล้ายๆกับสิ่งที่คุณรู้ สิ่งที่คุณชำนาญ แล้วก็เอาตัวเองอะไปอยู่ในสังคมที่เขา ประสบความสำเร็จหรือเขาทำสิ่งนั้นสิ่งที่คุณจะทำอะค่ะ มาก่อนแล้ว แต่อย่าให้ไปมองตอนที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว ให้มองตั้งแต่ตอนที่เขาเริ่มนะคะ แล้วเรามาดูกันหน่อยว่า แล้วข่าวดีใด จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกร ใน ช่วงเดือนมกราคม 2568 นะคะ 5 เหรียญ 5 เหรียญ ขอดู 5 เหรียญหน่อย ชาวราศีมังกรรู้สึกค่อนข้างมีความกังวลนะ ข่าวดีหรอ 7 ถ้วย 9 ไม้เท้า ขอตอบจากตามหน้าไพ่แล้วก็ เป็นคำตอบที่ไม่ได้ขายฝันเลยค่ะ ไพ่อะ ในช่วงเนี้ย energy ที่มาดูอะ ตัวคุณเหมือนจะต้องจัดการปัญหาเก่าๆก่อน หลายคนในช่วงนี้บางคนอยู่ในช่วงหมดไฟ หมดพลัง หรือสูญเสียกำลังใจบางอย่าง พลังงานคือฟุ้งมากๆเลยอะ กัลยาณมิตร การเปลี่ยนแปลง รักษาอาการ วิตกกังวล ชาวราศีมังกรจะบอกว่า โอเค บางทีแล้วอะไพ่เห็นไพ่ใบนี้ไหม เสือขาวกับผู้หญิง สิ่งที่คุณกลัวการเปลี่ยนแปลงอะ บางทีแล้วอะ จะบอกจากตามหน้าไพ่นะ คุณวิตกกังวลมากเกินไป คุณอาจจะต้องมีการรักษาตรงเนี้ย บางทีวิตกกังวลก็จะคล้ายๆแพนิคหรือว่าซึมเศร้าอะค่ะ พอนึกออกใช่ไหมคะ การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นเมื่อตัวคุณเอง มี energy ที่พร้อมกว่านี้ การเปลี่ยนแปลงไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิดอะค่ะ ไพ่แนะนำถึงในเรื่องของการผ่อนคลายให้กับตัวเองบ้างนะ เผยแพร่ ถ้าเกิดว่าคุณอยากขายอะไร ทำในเรื่องของการตลาดให้มากๆนะคะ บางทีแล้วอะ ผลกระทบมันมาจากตั้งแต่ปี 68 ขอให้คุณทำในสิ่งที่คุณถนัด ในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าทำแล้วมีความสุข จากไพ่อะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งหนึ่งที่ คุณจะต้องทำควบคู่คือการตลาด การโปรโมท สิ่งสำคัญ ให้ระวังปัญหาในเรื่องของที่ทำงานหน่อยนะคะ ชาวราศีมังกรปีกวิเวกได้ก็ดีนะ ในเดือนมกราคม 2568 นะคะ โอเคนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าขอให้ได้ ทุกคนมีแต่ความสุข มีแต่ความโชคดี ไพ่อะเหมือนเตือนหลายรอบมากๆเลยอะ สิ่งที่คุณกังวลใจในตอนนี้ เดือนมกราคมถ้าให้สรุป รักษาสภาพจิตใจ ของตัวเองให้ดี คุณเหนื่อยมามากแล้วอะค่ะ เหมือนไพ่อยากให้คุณผ่อนคลายบ้าง ผ่อนคลายในที่นี้อะ ลองเป็นการนั่งสมาธิการอยู่กับปัจจุบันสัก 5 นาที ได้นะ การเริ่มต้นใหม่ในชีวิตอะค่ะ กำลังจะเกิดขึ้น แต่ว่า บางทีแล้วอะ โอกาสอะ ไพ่สี่ไม้เท้า เอ้ย สี่ถ้วย โอกาสอะเข้ามาหาคุณ แต่อยู่ที่ว่า คุณจะคว้าไว้ไหม โอเคนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกๆคนมีความสุขในทุกๆวัน และมีแต่ความโชคดีค่ะ